สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาพูดเรื่องการจัดการการตลาดสินค้าเกษตรด้านการส่งเสริมการตลาดนะคะในส่วนของการจัดการการสื่อสารตลาดแบบบูรณาการสำหรับสินค้าเกษตรค่ะอย่างที่เราเคยได้อาจารย์เคยได้เล่าไปให้ฟังนะคะว่าสมัยก่อนนี้เนี่ยการจัดการด้านการส่งเสริมการตลาดเนี่ยมันจะมีห้าประเภทนะคะซึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาการประชาสัมพันธ์การขายโดยตรงนะคะการขายโดยบุคคลหรือแม้กระทั่งการส่งเสริมการขายเนี่ยก็มักจะแยกกันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มเดียวกันใช่ไหมคะการที่เขาสื่อสารข้อความไปสู่ผู้บริโภคแล้วเนี่ยก็ผู้บริโภคก็จะมีการตอบรับหรือมีการกระตุ้นยอดขายเนี่ยอย่างเดียวกันแล้วก็พร้อมกันดังนั้นเนี่ยมันเลยเกิดกระบวนการที่เรียกว่าเขาอาจจะอยากจะได้รับข้อมูลหรือว่ามีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องทำให้ปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะมีการสื่อสารอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่าการสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการหรือว่า integrated marketing communication นะคะซึ่งก็เป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องมือของการสื่อสารการตลาดนะคะเพื่อให้สู่ไปสู่ผู้บริโภคหรือว่าผู้กลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างไร้รอยต่อก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถจะเข้าถึงกลุ่มหรือการสื่อสารโดยที่ไม่ติดขัดนะคะแล้วก็มีความเข้าใจรวมถึงมีการสื่อสารกับตัวสถาบันช่องทางการจัดจำหน่ายกลุ่มลูกค้าเป้าหมายแล้วก็มีการสื่อสารภายในองค์การ อย่างเรียกว่าไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็พร้อมๆกันนะคะเพื่อให้เกิดการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพค่ะการตลาดแบบบูรณาการนั้นก็เป็นแนวคิดใหม่อันหนึ่งเลยนะคะที่ช่วยลดความซ้ำซ้อนหรือว่าความเหลื่อมล้ำนะคะในการสื่อสารนะคะไม่จะต้องมีการทำให้ไปโฆษณาอันครั้งหนึ่งไปทำประชาสัมพันธ์ครั้งหนึ่งนะคะเราต้องเสียงบประมาณเยอะใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปพร้อมกันนะคะมีการสื่อสารสร้างภาพลักษณ์และขายสินค้าไปด้วยนะคะก็ทำให้ลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันทำให้เกิดมีประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ เนื่องจาก ความสำคัญอีกอันนี้คือเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของทางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปนะคะทำให้ช่องทางในการสื่อสารมีมากยิ่งขึ้นนะคะผู้บริโภคเนี่ยสามารถจะเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์ได้ง่ายเข้าถึงสื่อได้ง่ายดังนั้นเนี่ยเราต้องมีช่องทางในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารออนไลน์แบบ two way communication นะคะหรือว่ามีการรวบข้อมูลการสื่อสารนะคะให้เป็นอันเดียวกันเพื่อจะได้ส่งเมสเสจไปครั้งเดียวกันนะทำให้ลูกค้านั้นมีความเข้าใจไม่คลาดเคลื่อนค่ะ และก็ในส่วนของการที่ผู้บริโภคนะคะปัจจุบันนี้เนี่ยมีพฤติกรรมที่เปิดรับตัวสื่อดิจิทัลมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้ถ้าเราดูสถิตินะคะคนใช้ Facebook เนี่ยมีจำนวนมากกว่า ยี่สิบ ล้านบัญชีเลยทีเดียว หนึ่งในสามของประชากรคนไทยนะดังนั้นเนี่ย พฤติกรรมในการบริโภคสื่อดิจิทัลนะคะมีมากมายเหลือเกินเราอ่านหนังสือใน YouTube หรือใน Facebook ข้อความใน Facebook เนี่ยมากกว่าเราอ่านหนังสือเรียนอีกจริงไหมคะ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ส่งผลต่อตัวการรับตัวสื่อดิจิทัลต่างๆหรือว่าช่องทางในการที่เราจะส่งสื่อดิจิทัลต่างๆให้กับลูกค้านะคะค่ะเรามาพูดถึงเรื่องของการสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการนะคะจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะการสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการเนี่ยมันเข้ามามีบทบาทมากเพราะอะไรคะเพราะว่าลูกค้ามีพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไปมีสื่อมีเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะดังนั้นเนี่ยการสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการหรือว่าเรียกว่าเป็นการผสมผสานระหว่างการใช้เครื่องมือของการสื่อสารการตลาดเนี่ยอย่างไร้รอยต่อเลยเพื่อให้ลูกค้าและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถาบันนักลงทุนหรือว่าผู้ค้ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายแม้กระทั่งการสื่อสารภายในองค์กรเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็มีความสอดคล้องกันอย่างไร้รอยต่อนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปัจจัยที่มีผลให้กับการสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการที่จะมีประสิทธิภาพได้เนี่ยก็คือการที่เราจะต้องมีความ รับผิดชอบต่อผลงานและก็ผลลัพธ์ทางธุรกิจนะคะซึ่งจะต้องเป็นตัวที่ชี้วัดได้การขยายตัวของสื่อดิจิทัลหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆนะคะแล้วก็ วิถีชีวิตของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนะคะในการใช้ชีวิตนั้นมีการเสพสื่อหรือมีการบริโภคสื่อที่มากขึ้นนะคะแล้วก็การแตกต่างของสินค้าหรือว่าการให้ความสำคัญระหว่างการ ช่องทางการจัดจำหน่ายหรือว่าอำนาจของการซื้อขายที่ ของช่องทางการจัดจำหน่ายที่แตกต่างกันรวมถึงเรื่องของ globalization หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลกที่มีการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นนะคะโลกาภิวัตน์แม้กระทั่งเรื่องของยุค New Normal ต่างๆทำให้พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารแบบบูรณาการเนี่ย มีส่วนช่วยในการสร้างภาพลักษณ์เดียวกันเนี่ยก็สื่อสารกับผู้บริโภคเพราะว่าทำให้เขามีความเข้าใจในทิศทางเดียวกันนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการสื่อสารแบบ การตลาดแบบบูรณาการนั้นน่ะจะต้องมีกระบวนการที่เราจะต้องดูว่าการสื่อสารเป็นอย่างไรนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิจัยการสื่อสารนะคะไปสู่เรื่องของการหาส่วนแบ่งการตลาดการเลือกกลุ่มตลาดนะคะแล้วก็การสร้างตำแหน่งของผลิตภัณฑ์แล้วก็การกำหนดวัตถุประสงค์ในการสื่อสาร กำหนดงบประมาณและก็การพัฒนาองค์ประกอบของการสื่อสารการตลาดที่เหมาะสมกับผู้บริโภคอันนั้นนะคะซึ่งนักศึกษาก็สามารถจะเห็นตัวรูปแบบของการสื่อสารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการวิจัยก่อนนะคะเราสอบถามว่าลูกค้านั้นเป็นใครกลุ่มเป้าหมายเป็นใครนะคะแล้วก็การสื่อสารนั้นจะไปในทิศทางใดนะโดยที่มีการเราจะต้องดูเรื่องของส่วนแบ่งตลาดแล้วก็การสร้างผลิตภัณฑ์รวมถึงการกำหนดวัตถุประสงค์ก่อนนะคะที่จะเข้าไปสู่เรื่องของการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการกำหนดงบประมาณแล้วก็การพัฒนาองค์ประกอบของการสื่อสารค่ะ ซึ่งทางนี้ทางนั้นนะคะเราจะต้องมีองค์ประกอบก็คือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องจ่ายไปคือตัวเงินนะคะไม่ว่าถ้าเป็นสื่อดั้งเดิมเนี่ยอาจจะเป็นวิทยุโทรทัศน์แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีสื่อที่มากยิ่งขึ้นนะว่าจะเป็นสื่อดิจิทัลหรือว่าในเรื่องของแบนเนอร์ก็ตามนะคะการใช้ลูกค้า เลือกค้นหาแล้วว่าจะเป็นเรื่องของ Paid Search นะคะหรือว่าในเรื่องของสื่อป้ายโฆษณาออนไลน์เนี่ยแล้วก็การสื่อของตราสินค้านะคะซึ่งเราอาจจะต้องสามารถจะควบคุมได้นะคะไม่ว่าจะเป็น mobile application หรือว่าสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ Facebook Instagram นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายคือสื่อที่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่นอกความควบคุมส่วนใหญ่ก็จะมักจะเป็นในเรื่องของข้อเสียนะคะที่จะเกิดการกระจายไปอย่างมากขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูแลนะคะเพื่อให้เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็ในเรื่องของการแก้ไขภาพลักษณ์ที่อาจจะมีลูกค้าหรือมีกลุ่มคนที่เข้าใจผิดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะเราอาจจะมาดูในเรื่องขององค์ประกอบ ที่อาจารย์เป็นกราฟที่โชว์ให้ดูเป็นรูปภาพนะไม่ว่าจะเป็นสื่อที่จะต้องจ่ายเงินมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัววิทยุโทรทัศน์นิตยสารหนังสือพิมพ์นะคะแต่ถ้าเป็นสื่อที่เป็นของตราสินค้าต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบล็อก Instagram เว็บไซต์นะคะ mobile application และสื่อที่ไม่ต้องจ่ายเงินนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ testimonial ปากต่อปากนะหรือว่าภาพในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆการแชร์การแสดงความคิดเห็นนะตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นการสื่อสารแบบบูรณาการค่ะนักศึกษาจะต้องประเมินว่าการลงทุนทางการสื่อสารการตลาดนั้นคุ้มค่าหรือไม่แล้วก็ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างไรเนี่ยเราต้องมีการประเมินผลการ สื่อสารการตลาดแบบบูรณาการตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งการประเมินเนี่ยปัจจัยที่สำคัญเนี่ยนะคะก็คือเราจะต้อง พิจารณาในเรื่องของตัวที่ มีเรื่องของเทคนิคการประเมินเรื่องของข้อความในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบตัวเครื่องมือโฆษณาคูปองนะคะที่จะต้องมีการประเมินผลอาจจะเป็นเรื่องของการแสดงการวิวก็ได้ใน ใน YouTube นะคะหรือว่าใน Facebook เนี่ยจะมียอดวิวอยู่ใช่ไหมคะ การดูตัวชี้ว่าการติดตามกิจกรรมโฆษณาออนไลน์ต่างๆรวมถึงการประเมินพฤติกรรมผู้บริโภคที่เป็นผู้รับข่าวสารนะคะไม่ว่าจะเป็นการสอบถามตัวสินค้าหรือการเข้าไปซื้อสินค้าตรงนี้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะความสำคัญของการประเมินการสื่อสารเนี่ยจะทำให้เป็นในส่วนที่เราจะต้องมีการสามารถจะเพิ่มประสิทธิภาพได้และก็หลีกเลี่ยง ข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญโดยสรุปแล้วนะคะในปัจจุบันนี้นะคะเราจะต้องมีการสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการเข้ามาแทนที่การโฆษณาการประชาสัมพันธ์หรือว่าการใช้การส่งเสริมการขายแบบยุคดั้งเดิมนะคะเพราะอะไรเพราะเทคโนโลยีที่และพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนะคะทำให้เกิดช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ที่มากขึ้นลูกค้ามีความต้องการและก็ทราบข้อมูลสินค้ามากขึ้นดังนั้นการสื่อสาร ตลาดแบบบูรณาการโดยเฉพาะในสินค้าเกษตรนะคะเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์แล้วก็เป็นการลบจุดแก้ไขนะคะรวมถึงการเข้าใจผู้บริโภคให้ดีนักศึกษาก็อาจจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ขอให้นักศึกษานั้นได้ดูว่าตัวใดเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญและก็เป็นปัจจัยที่สำคัญของการสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการค่ะ